แต่เกียร์กลับเดินเงียบๆไปอีกมุมเหมือนต้องการเวลาคิด ช่วงบ่ายบรรยากาศเงียบลง เกียร์นั่งมองแบบงานอยู่คนเดียวท่าทางครุ่นคิด พามเดินเข้ามาช้าๆแล้วนั่งลงข้างๆ พี่เกียร์ครับ เรื่องเมื่อเช้า ผมไม่โกรธนะ เกียร์ถอนหายใจ ฉันพูดแรงไปจริง ๆ แหละ แต่คนอย่างนายมีทุกอย่างพร้อม ฉันไม่คิดว่านายจะเข้าใจความเหนื่อยของพวกเราเลย พามนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงนุ่มแต่หนักแน่น พี่เกียร์ครับ ต้นทุนที่พ่อแม่ให้มันช่วยเริ่มต้นจริง แต่ไม่ได้ช่วยให้เรายืนอยู่ได้ตลอดชีวิตหรอกครับ เกียร์ยักคิ้วเหมือนไม่เข้าใจ พามองท้องฟ้าแล้วพูดต่อ พ่อผมบอกเสมอว่าถ้าเราทำงานไม่เป็น วันหนึ่ง เราจะเป็นเจ้าของที่ไม่มีใครเคารพ ถ้าเราไม่เคยล้มเอง เราจะไม่เข้าใจคนที่ล้ม ต้นทุนมันมีวันหมดครับ ถ้าเราไม่สร้างอะไรด้วยมือของตัวเองคำพูดเรียบๆแต่จริงใจทำให้เกียร์ค่อยๆ เงียบลง เหมือนกำแพงอะไรบางอย่างในตัวเขาร้าวทีละน้อย แล้วนายไม่กลัวหรอ ที่คนจะมองนายว่าเป็นเด็กเส้น ผามยิ้ม ผมเคยกลัวครับ แต่ตอนนี้ผมอยากให้คนเห็นจากสิ่งที่ผมทำมากกว่าสิ่งที่ครอบครัวผมมี วันประชุมใหญ่จุดหักมุม วันนั้นพ่อของพามมาที่ไซต์งาน เกียร์ตั้งใจจะหลบเพราะอายที่เคยพูดจาไม่ดีใส่ลูกชายเจ้านาย แต่พ่อของพามกลับเดินเข้ามาหาเขาโดยตรง คุณคือเกียร์ใช่ไหมครับ พามเล่าให้ผมฟังว่าคุณเก่งมาก และเขาได้เรียนรู้งานหลายอย่างจากคุณ เกียร์ยืนอึ้ง หัวใจเหมือนถูกบีบแน่นในเสี้ยววินาที เพราะคนที่เขามองว่ามีทุกอย่าง กลับให้เครดิตเขาอย่างจริงใจ เมื่อพ่อเดินออกไป เกียร์หันมาหาพาม นายบอกพ่อแบบนั้นทำไม นายต่างหากที่ทำได้ดี พามยิ้มอบอุ่น ผมได้เรียนรู้จากพี่เยอะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องงาน แต่เป็นเรื่องความตั้งใจและความพยายามของคนที่สู้เพื่อตัวเองทุกวัน ดวงตาของเกียร์เริ่มแดง ไม่ใช่เพราะอาย แต่เพราะเขาเพิ่งรู้ว่าความเหนื่อยของคนเราไม่ได้วัดกันที่เงินในบัญชี แต่วัดที่ใจที่ไม่ยอมแพ้ของแต่ละคน พามตบบ่าพี่เกียร์เบาๆแล้วพูดประโยคที่ทำให้เกียร์เงียบไปนาน พี่ครับ ต้นทุนชีวิตมันไม่ใช่สิ่งที่บอกว่าใครเหนือกว่าใคร มันแค่เป็นจุดออกตัว แต่ระยะทางที่เดินอยู่ที่เราจะเลือกสร้างมันยังไง สองคนยืนอยู่กลางสายงาน ลมอุ่นๆพัดผ่านเหมือนจะพาเอาอคติที่เคยมีไปด้วย และในวันนี้คนหนึ่งได้เข้าใจโลกมากขึ้น อีกคนได้เรียนรู้ว่าคนที่ดูมีทุกอย่างก็อาจสู้เงียบๆและหนักกว่าที่ใครคิด นี้ไม่ใช่เรื่องของฐานะ แต่เป็นเรื่องของหัวใจคนทำงานที่อยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เท่านั้นเอง